มันได้ยินมันเสียงดัง อ่ะโอเคนะคะ ทีมนี้มีกี่คน5 คน6หรือเปล่า โอเค
รวมพี่เดี่ยวเป็น
6 คนรวมพี่นะฮะ เสียงมันทะลุอ่ะ ทีนี้ถามหน่อยว่า ตอนนี้ยังไม่เข้าไปเนาะเป็นทีมสุดท้ายรู้สึกไงบ้างคุณก้องรู้สึกไงคะ
รู้สึกเหงามากฮะอยากโดนผีหลอกแล้ว
ในรถตู้เมื่อกี้กี่ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมง
เหงามาก
เหงามาก เหงามากอยากโดน
อยากพบโลกภายนอกแล้ว
ใช่แล้ว
โอเค บอลล่ะ
ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกง่วงครับผม หนังหนึ่งรถตะกี้เหงาแห้ง เหงานอน
มันเรียบเกินไปมันง่ายเกินไปใช่ไหมบนรถตู้
ใช่ครับบนรถตู้มันออกเหงาครับบ่มีโทรศัพท์บ่มีอย่างให้เบิ่งเลยหนังจาก
บ่มีติดตอนแรกเตรียมหนังเข้าไปเด้จะให้ดูหนัง
คือ
แต่ลืมไม่เป็นไรนะฮะ ซีแกรมเป็นไงบ้างคะลูก
รู้สึกว่าอยากถอนตัวแล้วก็กลับบ้านมากเลยค่ะ
ไหวไหม แต่มีพี่บอลนะ
ไหวก็ไหวค่ะ
โอ้ยเป็นไรนี่ยูริไหวไหมคะวันนี้
ไหวครับผมแต่ก็รู้สึกปวดฉี่นิดนึงครับ
ไหวไหม จะฉี่ในบ้านไหมคะ
ไม่แน่นอนครับผมไม่ฉี่แน่นอนครับ
ถ้าผียึกยึกยักยักใส่เรา
แล้วก็ยึกยึกยักยักใส่คืนครับ
ไม่ตีนะยังไม่ตีนะพี่เวิร์นล่ะคะพี่เวิร์นตอนนี้เป็นรู้สึกไงบ้าง
ก็เตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วครับ
พร้อมสู้
พร้อมครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราแจกอุปกรณ์กันสักนิดนึงนะฮะ
ได้ยินครับ
พูดนะ พูดตามบอส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาแล้วนะครับ
พวกเรามาแล้วนะครับ
พวกเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับ
พวกเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับ
แต่พวกเรามากวน
พวกเรามากวน
เข้าไปในบ้านครับ เคาะหน้าประตู3 ครั้ง เดินเข้ามาตรงห้องโถงกลางเลยครับ
ครับ
พี่เหมือนเดินนำไปครับ
โอ้ยขึ้นยาคอยแท้
หยุด หยุดหยุด
หยุดแล้วครับหยุดแล้ว
หันซ้ายก่อน
หันซ้ายก่อน
หันซ้าย
ซ้าย
ไหว้ศาลก่อนครับ
ไหว้ศาล สาธุ
ห้ามสัมผัสห้ามจับ
ศาลไข่ฟงเลย
อุ้ยใจสั่นมาก
เฮ้ยยูริไหวไหมน้อง
ไหวครับ
หันซ้ายหันขวากล้องอายุเดินผ่านข้างหน้าลงไป
ไปกล้อง
ระวังพื้นต่างระดับระวังพื้นต่างระดับ
มาทุกคนมา
โยนมาครับ
ทุกคนมา
สีแดง
ยังยังยัง
เดินไปข้างหน้าเลยครับ
ยังยังยัง กล้องยัง
ตรงตรงตรงไป
โอเคโอเค
หยุดกล้องหยุด
เห็นปะ
ยืนเรียงหน้ากระดาน
มา บอลบอลถูกแกดูแลซีแกมไว้
ไม่หนูยาน
บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านมีอายอยู่บ่ต้องย่าน
กลัว
ไม่ต้องกลัวมีพี่อยู่ไม่ต้องกลัว
น้องบอลไปหยิบกดลงมา
บอลหยิบกดลงมาลูก
กล้องยกไปขึ้นอีก หลุดมือนะเปิดออกมา
บอลไปนะครับ เห็นกล้องไหมคะมานะมานะ
นี่อะไร โอ้ย เจ้าเลย
เห็นอะไรในโกรธไหม
เห็นครับ
เห็นครับ
เห็นครับผม
พี่เล่าออกมา ทุกคนทุกคน
มา
ทุกคนหยิบพี่เล่าออกมา
หยิบแล้วครับ เห็นปะ เห็นอะไรไหม
หยิบแล้วครับ
ใต้ตา น้องบอล เก็บกดวางที่เดิม
เก็บไว้ แกมอยู่เฉยไม่เป็นไรลูก
นี่แกมเสียแรง
หน้ากระดาน
แกมอยู่ซื้อบอลเรียงกลับมาเรียงหน้ากระดานลูก
สีแกมมาไหมลูก
ไหวไหวไหว
เคลูก ถอยหลัง19ทำดีๆทำดีๆทำไปทั่วพี่บอล หลับตา มาเลย
ไปไหนครับ
หลังหางกับหลังหางเลย นั่งยองยอท่าเบ่งขี้
นะ
มีใครปวดขี้ไหมเบ่งเลย
ก็ปวดอยู่ครับผมแต่อดเอาได้อยู่ครับ
พี่เบิร์นห้ามพูด จนกว่าบอสจะสั่ง มีอะไรลูก บอลพูดได้อะไรพูดเลย
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
โอเคตั้งสตินะลุกขึ้น เดินตรงไปเลี้ยวขวา
อุ้ย ผมตกใจเสียง
ไหวไหมลูกไหวไหมลูก
แกไหวไหม
แกไหวไหม
แกมาอยู่ข้างหน้าแก
พูดนะลูกนะสถานที่นี้นะลูกนะ
แกมาอยู่ข้างหน้าเร็ว
แกไหวไหมแก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่
วันนี้มาอยู่กับพี่
เลี้ยวขวาไปเลยเข้าไปในห้องก็ ห้องมีประตู
ห้องประตูนี่บอกว่า
ประตูไหน
ประตูไหนครับ
แกไม่ไหวครับบอส
เกียร์ไม่ไหวถอนตัว
เดี๋ยว
รอนั่นแหละรอนั่นแหละรอนั่นเดี๋ยวพี่รับ
ขอพี่ทีมงานมารับครับ
อุ้ยห่วยเอ้ย
แอดมินเบนเอาไป
โอเคตอนนี้เหลือ4 คนนะครับ
ครับ
4 คนครับ
ยิ้มด้วยก่อน
ห้องขวามือยูริ
ขวามือยูริโอเค
ตรงนี้
นี่ห้องนี้ละแมน
เข้าไปแล้วข้างในเลย
วู้จะมาเหม็น
เห็นกระจกไหมไปยืนหน้ากระจกทั้งหมดทุกคนเลย
แบบฉุน
ได้อยู่ได้อยู่มา
ฉุนมาก
ได้เวลากับตอนนี้นะถึงยัง4 คนเลย เปิดหนังกล้องเข้ากระจกครับ
ครับผม
นิ่ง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  สามซ้ายนิดนึง ซ้าย นิดนึง กดกล้องลง โอเค ยูริ ฟ้อน คนเดียว จนกว่าจะหยุดฟ้อนไปเลยต่อหน้านางรำ
ไป
มองไม่เห็นเลยใครเข้ามาอีก ค่อยมาก เด้ากลับไปที่เดิมเด้าถอยหลัง ทุกคนเด้าพร้อมกันจะไว้หยุด ไม่เห็นเลยเด้าค่อยมาก โอเคออกไปเลยครับ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน ใจเย็น
โอ้พี่เหวิน
<laughs> ไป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  go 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 มามามา
พี่เหวินห้ามพูด เลี้ยวซ้ายไปหน้าม่านสีดำซ้าย ตรงไปขวามือรั้วม่าน ขึ้นไปเลย
ไป
รอเพื่อนเลยนะครับ ตรงไปถาดข้าว ไปนั่งร้อมถาดข้าวไว้ หิวข้าวไหมครับ
ไม่ครับอิ่มแล้ว
ไม่ครับ
ไม่ชิมหน่อยหรอ
ไม่ครับ
อร่อยนะ อย่าชิม
ใจเย็น
ไปขึ้นไปชั้นสองหลังน้องบอล รอเพื่อนด้วยนะครับข้างหลังนะบันไดมันลื่นนะ
ไปรีขึ้นไปก่อน เห็นไหม
เห็นทางไหมครับ
เห็นไป เห็น
อุ้ย
รอห้องโถงอย่าเปิดประตูห้องไหนนะ
ครับ
เห็นหุ่นไหม
เห็นครับ
ทุกคนยืนอยู่ที่หน้าหุ่นนะครับ ยืนรอบๆหุ่นนะครับ ทุกคนเอามือจับที่หุ่นนะครับ แต่ห้ามจับอวัยวะที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะกล้องนะครับ
ครับ รับทราบครับ
จับแล้วถอดออกมาครับ
เกือบเมียเนาะ
ยูริครับ ถอดวิกให้หุ่นนะครับ
ได้ครับ ถอดแล้วครับ
แล้วเอามาใส่ที่หัวตัวเองครับ
ฝากด้วยครับ โอเคบอละ
ได้อยู่ครับ
โอเคอยู่เนาะ
โอเคครับ
เอา
ผมไม่เคยใส่วิกเลยใส่ยังไงครับ
ใส่ได้ห้องเนาะ
ใส่ให้มันสะดวกเจ้าของนะ
บอลเห็นสีขาวที่อยู่ข้างล่างหุ่นไหมครับ
ครับ
เอามาเปลี่ยนใส่ให้พี่เขาด้วยครับ
ครับ
ใส่ให้สวยๆเลยนะครับ
ผมใส่วิกเปลี่ยนครับ
หมายถึงอันนี้อยู่
บอกครับผมใส่ว่าเปลี่ยนครับใส่ยังไงครับ
โอ้ยชิมเป็นแต่สร้าง
พี่เหวินขอดูหน้าหุ่นพี่เขาด้วยนะครับ
ครับ เห็นแล้วครับ เห็นไหมครับ
ฟาร่าเลยทีนี้
สวยมากเลยครับ
ครับผม
เอ้ยยูรีว่ามันยูลูกไฟ
เมื่อกี้พี่เขามากระซิบบอกว่าพี่เขาชอบทีมเชฟบาครับ
เชฟบะ
ใครน้อง
กล้องลองไป
เพราะฉะนั้นทุกคนเต้นเพลงเชฟบาให้พี่เขาดูด้วยครับ
ได้ฮะ
ไม่มีนักร้องครับ เชฟบะ
ขอเติมเสียงร้องคนหนึ่งแล้วเต้นไปด้วยครับ
ร้องไม่เป็นครับ ยูริร้อง
เซฟ
ผมก็ร้องไม่เป็นครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับร้องหนึ่งคนครับแล้วเต้นไปด้วย
เชฟบะแทบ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 คุณชอบไหมครับมีครับผู้ชายแทบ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 ชอบหญิงตรงไหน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 ให้ลองพายใจออกมาสินะ
พอแล้วครับพี่เขาบอกว่าดูไม่ได้เลยครับภาพนี้ เห็นห้องขวามือของพี่เหวินไหมครับที่ประตูเปิดอยู่ครับ
เห็นครับผม
เดินเข้าไปในห้องนั้นครับ
ตะเกียงไปก่อนลูก
พี่เหวินคนแรกเลยครับ
ได้ครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวฟาวเข้าไปก็
เห็นตุ๊กตาน้องนาโนที่อยู่บนพื้นไหมครับ
เห็นครับ
เหยียบน้องนะครับ
เห็นครับ ให้หยิบขึ้นไหมครับ
บอลครับ
ให้หยิบ
ตอนนี้น้องกำลังร้องไห้อยู่ครับ
อยู่บนเจ้าจะเบา
น้องบอลหยอกน้องไหมครับ
น้องบอล น้องบอลเร็ว
มันหยอกน้องหน่อย
เหมือนจะพูด
ครับ
ทำยังไงก็ได้ครับให้น้องหัวเราะครับ น้องยังไม่ขำเลยครับเอาอีกครับ
หยิบขึ้นมาได้ไหมครับ
ว่าโอ้แล้วนอนเนี่ยโอ้แล้วนอนเนี่ยไห้อยู่ด้วยนั่นน่ะ
หยิบขึ้นมาได้ป่ะ
หยิบได้หยิบได้ขึ้นมา เสียแรง
ตอนนี้น้องร้องไห้ใหญ่เลยครับทำยังไงก็ได้ครับให้น้องหัวเราะครับ
มันท้อเงียบไปเลย
แม่สีตัง
โอโอนะลูกหนูไม่ต้องร้องหนูโอเคไหมลูก หนูโอเคไหม
กล้องครับน้องอยากกินนมกล้องครับ
เอาไฟขึ้น
อุ้ยอ้าว มันเอ้ามันแหลมมันแหลมเที่ยง จุกน้ำเที่ยง
อร่อยมากครับ น้องพอใจแล้วครับวางน้องลงเลยครับ
โอเค